สวัสดีครับผมดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
ไปซ้อมอยู่ที่ไหนเห็นรอบนี้
สัสิครับ
กี่กี่ไฟต์แล้วจะ
ก็สามไฟต์แล้วครับ
สามไฟต์นะซ้อมอยู่นั่นตลอดนะอ่ะเป็นไงซ้อมมากี่วันรอบนี้
ครับผม ก็เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งนะ
ครับผม
วันนี้เจอกับเพชรนำโชค
ครับผม
เคยเจอเขาไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเจอเห็นไหมล่ะเขาประเภทยังไง
เตะขาต่อยหมัดครับ
ของเราประเภท
ก็บู๊มวยเข่าครับ
บูบูไปเรื่อยนะมีครบนะ
ครับผม ครับผม
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกหกครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆครับ
หกสิบเอ็ดครับ
ปีนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้อายุยี่สิบห้าครับ
ชกมวยมารวมๆ
ก็เกือบสามร้อยไฟต์แล้ว
เกือบสามร้อยสามไฟต์หลังของเราเป็นไงบ้างสามไฟต์หลังเนี่ยชนะกี่ครั้ง
ชนะสองครั้งครับ
ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ล่าสุดชกร้อยสิบเก้าครับ
วันนี้ร้อย
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
คุมกี่โล
ก็ประมาณห้าโล
ก็พอสมควรน้ำหนักเราขึ้นเรื่อยๆนะโตวันโตคืนนะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ครับผม ครับผม ขอนแก่นครับ
อ่ะฝากให้ครับเชื่อหน่อยวันนี้
ก็ฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีน้องชาย
ครับผม
ครับ
ครับผมเพชรนำโชคส
เพชร
สจรวด
เพชรนำโชควันนี้เราเจอกับดินเนื้อทองนะวันนี้ร้อยยี่สิบเอ็ดนะเราหายไปไหนมาเนี่ย
ก็พักร่างกายครับ
พักร่างกายเรียนด้วยใช่ไหมเราไป
ไม่ไม่เรียนครับ
ไม่ได้เรียนนะซ้อมอยู่ไหนที่
ศรีสะเกษครับ
สอนจันวันนะนะกี่วันรอบนี้
ก็สองอาทิตย์ครับ
เคยเจอดินเนื้อทองไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเจอเห็นเขาไหมประเภทยังไง
ก็เห็นครับ
คล้ายๆเรามั้งเราเราก็เดิน
ก็ ใช่ครับ
เขาก็น่าจะเดินด้วยนะเราสูงเท่าไหร่
หกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบเก้าครับ
ปีนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบแล้วครับ
ชกมวยมารวมๆร้อยนะล่าสุดเป็นไงผลงาน
ก็ร้อยครับ ก็แพ้หยกมรกตครับ
ที่ไหนที่
ราชดำเนิน
ราชดำเนินนะไหมอ่ะเราเป็นคนแฟนพี่หรือแฟนน้องเนี่ย
แฝดพี่ครับ
เอาฝากไว้ครับเชียร์นะวันนี้
ก็ฝากนะครับวันนี้เพชรนำโชคแจ้งเกิดอะไรได้
โอเคขอโชคดีครับผม